โดนไปวนงวดหน้างวดก่อนงวดมาลืนมาเรื่องประลืนประเรื่องนู้นอะไรแบบนี้ค่ะพี่จ๋านะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะสาธุผู้ใดกดไลค์กดแชร์แบ่งปันของเราขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะคะหลายคนหลายท่านบอกอยากได้องค์พ่อปู่ที่อยู่ข้างหลังแท่งธูปจังเลยอาจารย์ปังมากอาจารย์เข้ยอมรับนะคะเดี๋ยวอาจารย์เข้ได้ตามเป้าหมายอาจารย์เข้อาจารย์เข้จะเล่าให้พี่ๆฟังว่าทำไมอาจารย์เข้นับถือองค์พ่อปู่ศรีสุโธที่อยู่ด้านหลังแท่งธูปมากๆนอกจากจะเรื่องของโชคลาภแล้วยังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะใครที่เงินไม่คล่องตัวบอกเลยนะคะสุดยอดนะคะนะแต่วันนี้ไม่ได้ปล่อย
ใช่
ซี เอฟ สินค้านะคะยังไม่ได้ปล่อยนะเพราะระบบยังไม่ถูกแก้ไขจริงๆรอลุ้นตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ยอาจารย์อยากให้ระบบอ่าสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะนะคะ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะเช็คให้
อีกสักครู่จะเช็คให้ใช่ไหมคะใครที่ดูอยู่ตอนนี้ที่รักดูนะคะเลขธูปของเราแวบแวบสีแดงแล้วนะที่รักนะคะเพจนี้เป็นเพจจริงเพจจริงตอนนี้คนดูไลฟ์สดตรงคำว่าสดและมีดวงตาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย
หนึ่งหมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านค่ะใครที่ดูถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าท่านตอนนี้คุณดูในเพจจริงอยู่ถ้าใครอยู่ดูในเพจก๊อปนะคะคนดูจะอยู่ไม่ใช่เลข หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าท่านค่ะนะคะถามว่าดูได้ไหมถ้าแท่งธูปขึ้นว่า สิบสี่ เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาสองทุ่มครึ่ง
เอาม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 าลุ้นมาลุ้นใครที่ยังไม่ได้
คุณสามารถดูได้ แดงแวบแดงแวบมาแล้วที่รักแดงแวบแดงแวบมาแล้วค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้แนวทางอ้ามาลุ้นมาลุ้น เลขเลขเลขแรกเลขแรก
ต้องบอกก่อนอาจารย์เลขธูปของเราเนี่ยตั้งแต่เราไปทำพิธีที่คำชะโนดมาวันที่ สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
ตั้งแต่บัดนั้นจนปัจจุบันเนี้ยเลขธูปเข้าตลอดเลยเว้นไปงวดเดียวเท่านั้นอาจารย์นะว้าวมาแล้วมาแล้ว
ครับ มา มามา
มาแล้วมาแล้วค่ะที่รักขานะคะใครดูไว้เก็บไว้เป็นแนวทางนะที่รักนะใครที่จะไปหาซื้อลอตเตอรี่หาเลขที่สวยโดนใจไม่ได้เก็บไว้เป็นแนวทางเก็บไว้พิจารณาในอ้อมอกอ้อมใจนะที่รักนะคะ
อ่ะมาแล้วจ้า
เลขแรก
มา แล้วจ้า
ใครดูวันนี้ก็ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะที่รักนะ
อ่ะเดี๋ยวแฟนเพจครับเดี๋ยวเลขขึ้นทีละตัวแล้วก็ช่วยกันพิมพ์ทีละตัวนะครับนะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้อาจารย์ชัดอาจารย์เข้ด้วยและสองคือแบบทบทวนความจดจำของเราว่าเอ้ยเราเห็นแล้วนะเลขแรกอะไรเงี้ยสี่หรือเปล่าอาจารย์
นะ อ่า
สี่หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
มีลุ้นหลายอย่างอาจารย์ขามีคนบอกว่าปู่ปังจริงๆค่ะอาจารย์นะบูชามางานเข้ามาเต็มทุกวันเลยค่ะนะพี่กัญญาบอกนะคะ
โอ้โหสาธุ
สาธุขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการรีวิวนะคะพี่จ๋านะ
เนี่ย อาจารย์ชัดก็ภาวนานะครับขอปู่อยู่ว่าให้ Facebook ปลดล็อกเพจเร็วๆนะฮะ
<laughs> นะใครฟังอยู่ตอนนี้นะคะเลขแรกมาแล้วจ้ะ
มาแล้วจ้า
หัวอย่างนี้ เลขหนึ่งค่ะให้พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยจ้ะว่าหนึ่งสุด
ชัดเจน ชัดเจน
ปังพี่
หนึ่งสุดปังค่ะ
พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยสาธุใครพิมพ์ให้อาจารย์เคให้เราถูกให้เราถูกโชคหมู่ร่วมกันนะคะให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันนะคะเลขแรกค่ะที่รักค่ะหนึ่งสุดปัง ขอบพระคุณพี่ยุพินมากๆค่ะ ขอบพระคุณพี่จันทิมาค่ะหนึ่งสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รักค่ะ ขอบพระคุณพี่อินทิราจ้ะ ขอบพระคุณพี่ทิติพรค่ะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่พิมพ์ให้
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งสุด ปัง
แฟนเพจน่ารักมากเลยอะ แฟนเพจพิมพ์กันมารัวมากเลย
ขอบพระคุณคุณปราณีขอบพระคุณพี่ยุพารัตน์ค่ะนะคะ
น่ารักมากๆนะครับน่ารักมากๆครับ
หนึ่งสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รักค่ะ
อ่ะ หนึ่งมาชัดเจนนะครับหนึ่งมาชัดเจนหนึ่งมาชัดเจน
หนึ่งสุด ปัง
แล้วเดี๋ยวจะบอกนะอาจารย์มีเลขธูปแท่งนี้มีมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยนะ เลขธูปแท่งนี้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ตอนที่อาจารย์ชัดจุดนะที่รักนะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอาจารย์
อ่าไม่ได้เลยนะ
เพราะมันต้องเฉลยตอนแท่งสอง
ต้องเฉลยตอนแท่งสองนะ
ต้องเฉลยตอนแท่งสอง
ได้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  โอ้โหอยากจะเล่าเลยคันปากจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเลยค่ะอาจารย์ขา
คันปากเลยใช่ไหมอยากเล่าเลย
เรื่องของปังๆเลยอยากจะเล่าจังเลย
เรื่องปาฏิหาริย์นี่เขาบอกเลยว่าเกิดขึ้นกับเพจอาจารย์ชาติอาจารย์เข้เนี่ย
บ่อยมากนะ
บ่อยมาก
บ่อยมาก
บ่อยมากจริง
หนึ่งสุดปัง
เอามาเลขที่สอง
เรารอเลขที่สองกันเลยค่ะที่รักขา
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะขยับตัวหนังสือออก ให้แฟนเพจได้ลุ้นกัน
หนึ่งสุด ปัง
อ่ะมาแล้ว มาแล้ว อาจารย์ชัดเห็นแล้วนะเนี่ย
หนูยังไม่เห็นเลยอาจารย์
เห็นแล้วนั้นเนี่ย
อาจารย์จะเห็นก่อนเพื่อนนะถูกแล้วค่ะ
ไม่ใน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 จออาจารย์ชัดจะเห็นก่อน
นะใครที่ชมสัญญาณสดพร้อมกับอาจารย์เคจะยังไม่เห็นค่ะ นะเลขที่สองพี่ๆพิมพ์ให้หน่อยจ้ะห้าสุดปัง ห้าสุดปังค่ะที่รักค่ะ ทันไหมจ๊ะ ทันไหมจ๊ะ ห้าสุดปัง ห้าสุด ปังอ่า แฟนเพจของเราหลายคนหลายท่านค่ะติดตามชมไลฟ์สดของเรามาตลอดบอกหัวอาจารย์หนูแล้วหนูแล้วเชื่ออาจารย์จริงๆหนูแล้วมั่นใจเพจอาจารย์จริงๆว่าหัวเพจอาจารย์ให้โชคให้ฟรีแล้วยังให้ ปังด้วยนะนะหลายคนหลายท่านบอกเลขธูปปู่เนี่ยเข้ามาตลอดนะ แนวทางดีอ่ะพูดกันง่ายๆที่รักขานะคะวันนี้ใครดูอยู่ก็ขอให้ได้เก็บแนวทางนี้ไว้พิจารณานะที่รักนะคะนะ ห้า สุดปัง อาจารย์เข้มีอะไรจ้าบ้าง ได้พรุ่งนี้จะมาจัดโปรโมชั่นน้ำพริกให้สาแก่ใจเลยทีเดียวนะคะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะโปรโมชั่นน้ำพริก อร่อยแซ่บเวอร์
พอพานสองเจ็ดเก้าคือพ่อปู่ด้านหลังเลขธูปนะครับโอ้มาแล้วอาจารย์มนมนมาแล้ว
นะคะ ด้านหลังเลขธูปค่ะ มนมน มาซีมาซีมาเป็นแฟนพี่สิมาเลขน้องมานะคะหรือเรื่องมาเลขมา <laughs> สร้อยอย่างเดียวราคาเท่าไหร่จริงๆสร้อยอย่างเดียวหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่พรุ่งนี้อาจารย์เข้มาจัดให้จุใจดีกว่า พี่ๆท่านไหนที่รอการเอฟสินค้าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาจัดให้จุใจนะคะ
อ่ะของใครที่แอดมินยังไม่ตอบรอบที่แล้วนะครับ Facebook เพิ่งปลดบล็อกอาจารย์พูดหน่อย
สำหรับใครที่นะคะยังไม่ได้รับสินค้าบอกเลยค่ะติดตามสินค้าค่ะใครได้รับสินค้าแล้วแจ้งให้หน่อยค่ะบอกได้รับแล้วเด้อในข้อความแชท Facebook นะคะนะคะให้คนสวยหน่อยนะพี่จ๋านะ
อ่ะใครได้รับแล้วอาจารย์ช่วยช่วยบอกให้แฟนเพจได้ทักจะได้มีจะได้มีความจะได้มีแฟนเพจทักมาก่อนแอดมินเราจะได้ตอบได้ มาแล้ว
อ่ามาแล้ว
มาแล้วแก้วตา
เลขสวย
โอ้เดี๋ยวลืมใส่วันที่
นะเดี๋ยวใส่วันที่ไว้ให้นะที่รักนะคะพี่ๆจะได้มั่นใจนะคะ นะ นะคะดูซิสวยได้ใจไหม สวยได้ใจแฟนเพจไหมเลขธูปแท่งที่สองพรุ่งนี้นะคะ
โอ้
แล้วจะมากับเลขนอนมาหรือเลขฝันให้ด้วยนะคะนะที่รักนะคะ
โอ้ โอ้เลขธูปขยับ
เลขธูปขยับเด้งนิดนึงค่ะที่รักนะคะ
เด้งนิดหนึ่งเด้งนิดหนึ่ง
เด้งนิดนึงเด้งนิดนึงนะ อ่า
อ้าว
อ่า
อ้าวพิมพ์ไปด้วยกันพิมพ์ไปพร้อมกัน
อ้าว
เห็นเลขแล้วพิมพ์เลขทั้งสามตั้วว่าสุดปัง
ชัดเจนแล ว พิมพ์ให้หน่อยสามตัวข้างหน้าแล้วเขียนคำว่าสุดปังตอนท้ายค่ะนะคะ
อ่ะ
กำไรปีเสียได้รับแล้วสวยมากขอบพระคุณพี่ธนธนพลมากๆจากพี่จ๋านะคะอ่าหนึ่งห้า เก้าสุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะ
หนึ่งห้าเก้าสุดปัง
หนึ่งห้าเก้าสุด ปัง หนึ่งห้า เก้าสุดปังนะใครดูวันนี้ขอให้เรามีโชคหมู่ร่วมกันพรุ่งนี้จุดแท่งที่สองแล้วเดี๋ยวจะไขว้เลขให้ด้วยทีละค่ะพรุ่งนี้แท่งที่สองนะคะพรุ่งนี้เปิดคลิปแท่งที่สองแล้วจะไขว้เลขธูปให้ด้วยเมื่องวดที่แล้วอาจารย์เข้รีบไปหน่อยไม่ได้ไขว้เลขธูปให้นะคะสี่เจ็ดห้ามาจังๆนะคะสวัสดีคุณแคทเบสสวัสดีพี่หมุนตาจ้า นะพี่เขาบอกว่าได้มาแล้วหนึ่งใบเย่ๆดีใจด้วยนะคะพี่จ๋านะคะหนึ่งห้าเก้าสุดปัง
ใครได้มาบ้างแล้วหนึ่งห้าเก้า
หนึ่ง ห้าเก้าสุดปัง
โอ้ยเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลอตเตอรี่มาอวด
พรุ่งนี้อาจารย์ชัชจะเอาลอตเตอรี่มาให้ดูนะพี่จ๋านะคะพี่ๆแคปไว้ได้เลยนะจ๊ะโอ้โหเลขต้องบอกก่อนว่าเลขพ่อปู่ศรีสุโธของเราเนี่ย มีตั้งแต่สิบเก้ามีนาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีไม่เข้าแค่งวดเดียวนะที่รักนอกนั้นเข้าตลอดนะนะคะ